คำว่า อาริกาโตโกไซมัสนะฮะทุกคนฮะทุกคนได้ยินกันอยู่แล้วนะฮะแปลว่าขอบคุณนะฮะทุกคนฮะแต่ อาริกาโตโกไซมัสเนี่ยสามารถพูดได้กี่แบบนะฮะทุกคนฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วนะฮะอาริกาโตโกไซมัสเนี่ยสามารถย่อได้ก็คือถ้าคุยกับเพื่อนจะเหลือแค่อาริกาโตนะฮะอันนี้ง่ายทุกคนรู้อยู่แล้วอันนี้ง่ายแค่ตัดโกไซมัสออกง่ายๆนะทุกคนแต่ถ้าเพื่อนสนิทอีกเลเวลหนึ่งนะฮะทุกคนฮะเขาจะพูดคำว่า อาซัส อ้าวงงเริ่มงงใช่ไหมฮะเพราะว่าคำศัพท์พวกนี้นะฮะต้องเป็นคนที่ไปอยู่เท่านั้นนะฮะถึงจะพอรู้นะฮะหรือสนิทกับเพื่อนคนญี่ปุ่นนะฮะทุกคนฮะ แต่ทีนี้นะทุกคน มันมีสั้นกว่านั้นอีกนะฮะทุกคนฮะนอกจากคำว่าอาซัสแล้วนะฮะทุกคนยังมีคำว่าอัส แค่นี้เองฮะออสอัสเนี่ยมันไม่ใช่คำไม่สุภาพนะทุกคนแต่บางครั้งอ่ะการทำงานในร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทุกคนครับคำว่า us เนี่ยมันจะรวบคำมาเพื่อแบบว่าเขาพูดกันบ่อยไงฮะเหมือนส่งมีดส่ง ส่งกับข้าวส่งอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ ออส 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 อย่างนี้นะฮะก็คืออาริกาโตโกไซมัสนั่นแหละครับทุกคนครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ